นิทรรศการแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็ก ลักษณะลำตัวค่อนข้างยาว บริเวณช่วงขาจะสั้น มีทั้งขนสั้นและขนยาวในบางสายพันธุ์ มีความเชื่อกันว่าแมวมีบรรพบุรุษตระกูลเดียวกับเสือ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาจากสัตว์ป่าในทวีปแอฟริกา แมวมีชื่อในภาษาลาตินหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Felis catus ชื่อภาษาอังกฤษคือ cat และชื่อที่ปรากฏบนอักษรภาพเฮียโรกลิฟิกของอียิปต์คือ แมว ในอารยธรรมอียิปต์ ในสมัยอียิปต์โบราณ มีการบูชาแมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีความเชื่อว่าแมวเป็นเทพเจ้าจำแลงมาเกิดเป็นเทพีบัสเทต ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ช่วยต่อต้านสิ่งชั่วร้ายและความเจ็บป่วย โดยเทพีองค์นี้มีส่วนหัวเป็นแมว มีร่างกายเป็นสตรี ชาวอียิปต์จึงเชื่อกันว่าแมวช่วยทำให้อียิปต์มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะแมวสามารถช่วยควบคุมและกำจัดหนู ซึ่งเป็นศัตรูที่ทำลายพืชผลทางการเกษตร และการแพร่เชื้อกาฬโรค ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคระบาดในสมัยนั้น ส่งผลให้อียิปต์มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ และพลเมืองไม่ต้องเสียชีวิตลงด้วยกาฬโรคเหมือนกับประเทศอื่นๆ จึงสามารถแผ่ขยายอาณาจักรออกไปได้เป็นเวลาหลายพันปี นอกจากนี้ยังมีกฎหมายห้ามนำแมวออกนอกราชอาณาจักร ถ้าผู้ใดพบแมวนอกราชอาณาจักร จะต้องนำกลับคืนสู่อียิปต์ และหากผู้ใดทำการทำให้แมวเสียชีวิต หรือทำร้ายแมว จะถูกลงโทษถึงประหารชีวิต หรือเมื่อมีแมวเสียชีวิตในบ้าน คนในครอบครัวจะต้องโกนขนคิ้ว เพื่อเป็นการไว้ทุกข์ และต้องนำศพแมวที่เสียชีวิตนั้นไปทำเป็นมัมมี่ บรรจุลงในหีบศพรูปตัวแมว และฝังในสุสานของแมวเป็นการเฉพาะ บางก็มีการทำหุ่นโลหะรูปแมวฝังลงไปด้วย บางครั้งก็มีการสร้างวิหารขนาดใหญ่ให้แมวด้วยเช่นกัน ซึ่งการทำมัมมี่แมวของชาวอียิปต์ถือว่าเป็นเครื่องบูชาทางศาสนา แมวในอารยธรรมโรมัน ชาวกรีกได้ลักลอบนำแมวออกจากอียิปต์จำนวน 6 คู่ หลังจากนั้นมีการขยายพันธุ์และขายต่อไปยังกลุ่มชาวโรมัน โดยชาวโรมันมองว่าแมวเป็นสัตว์สัญลักษณ์แห่งเสรีภาพและอิสรภาพ สะท้อนได้จากเทพเจ้าลิเบอร์ตัส เทพเจ้าแห่งเสรีภาพ ที่มักจำแลงกายเป็นแมว ในกองทัพทหารจักรวรรดิโรมันมักจะนำแมวเข้าประจำการในป้อมปราการด้วย เพื่อช่วยในการจับหนูที่กัดกินอาหารในคลัง และหนังซึ่งเป็นชุดเกราะและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เสียหาย ดังนั้นแมวจึงถูกยกย่องสรรเสริญและกลายเป็นมิตรคู่กายของทหาร แมวยุคกลางในทวีปยุโรป ชาวยุโรปมีความเชื่อว่าแมวเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายต่างๆ และเป็นสัตว์บริวารของพ่อมดและแม่มดโดยเฉพาะแมวดำ หากชาวยุโรปคนใดเลี้ยงแมวจะถูกประณาม ซึ่งช่วงนี้เองที่ทำให้เชื้อกาฬโรคระบาดหนักในยุโรป สันนิษฐานว่าเป็นเพราะมีหนูแพร่พันธุ์เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่แมวกลับลดจำนวนลง แมวในประเทศจีน ประเทศจีนพบแมวครั้งแรกในราชสำนัก จากการถูกนำไปเป็นของกำนัลแด่จักรพรรดิ ซึ่งต่อมาขุนนาง พระ และสามัญชน จึงได้รับอนุญาตให้เลี้ยงแมวได้ โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์ถัง มีพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้าแมว ซึ่งจัดขึ้นในช่วงฤดูทำนา เดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติ พิธีดังกล่าวมาจากการที่ประชาชนต้องการขอบคุณเหล่าแมว ที่ช่วยกำจัดหนูนา ซึ่งเป็นตัวทำลายพืชผลทางการเกษตร โดยพิธีดังกล่าวได้มีการบันทึกในพงศาวดารสมัยราชวงศ์ถังฉบับเก่าไว้ว่า เมื่อถึงทุกสิ้นปีการทำนาแล้วเสร็จ ฮ่องเต้จะจัดพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้า 100 องค์ในเขตชานเมืองทางใต้ของเมืองหลวง ซึ่งเทพเจ้าแมวก็เป็นหนึ่งในนั้น อาหารที่จะนำมาบูชาแมวเป็นชุดเล็ก คือแกะและหมูอย่างละหนึ่ง นอกจากนี้ชาวบ้านในสมัยราชวงศ์ถังยังให้เกียรติแมว โดยหากผู้ใดต้องการเลี้ยงแมว จะต้องได้รับคำมั่นสัญญาจากเจ้าของแมวตัวเมียเสียก่อน แล้วรอให้ลูกแมวคลอด หรือหากจะรับแม่ลูกอ่อนออกไปก็ต้องส่งสินสอดให้คล้ายกับการแต่งงานของคน ส่วนในสมัยราชวงศ์ส่ง แมวถูกยกย่องว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์และเป็นสัตว์สัญลักษณ์แห่งความโชคดีอีกด้วย